เรื่องเล่า story กับผู้ชายคนนี้ก็คือว่าตั้งแต่นิตาได้อยู่ใน music ของเขา ก็จะมีสมุนเจ้าป่า มีหลายๆคนก็จะมาบอกว่าพี่นิตาอย่างนั้นอย่างนี้ไปดูพี่สิงโตนะ พี่สิงโตไปนั่นพี่สิงโตไปนี่เออ แล้วก็ไม่ได้อะไรกับเขา วันหนึ่งกลับมาทำ YouTube ก็เลยแฮชแท็กเขา SingtoPrachaya แฮชแท็กเพราะว่าเขามีแฟนคลับเยอะเราไม่รู้ว่าแฟนคลับคนอื่นจะคิดยังไง เขาจะคิดยังไง เสร็จแล้วปุ๊บเราก็รู้เรื่องรับรู้เรื่องราวของเขานะตั้งแต่ตอนนี่แหละพฤษภาคมที่พี่พี่เพิ่งรู้เรื่องน้องสิงโตจริงๆเนี่ยเดือนพฤษภาคมนะคะน้องสิงโตพี่ต้องขอโทษด้วย ตอนแรกเราก็ไม่รู้จักเลยว่าเป็นใครรู้แค่เป็นศิลปิน ถึงถึงขั้นเป็นบอร์ดบอร์ดมีชื่ออยู่ใน Hall อะไรนะ Hall of Fame หอเกียรติยศ JOOX เนี่ยมันไม่ธรรมดานี่แต่แต่วันนี้พี่นิตาไม่รู้จักประวัติอะไรเขาเลย แล้วก็เพิ่งมาเช็ควันนี้แหละว่าเขามีผลงานซีรีส์แล้วก็ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนได้รับรางวัลเยอะมาก เก่งมากแบบ แล้วก็มีน้องมาถามล่าสุดว่าพี่นิตาเคยดูซีรีส์พี่สิงโตไหมไม่เคย แต่ว่าจะว่าจะดูอ่ะพี่สิวาสวัสดีค่ะ ว่าจะดู ว่าจะดูไหนๆก็อ่ะมาได้มีบุญสัมพันธ์กันขนาดนี้ละ มีแต่คนมาถามแล้ว ถ้าวันหนึ่งพี่นิตามาพูดถึงพี่พี่ถึงพี่สิงโต แต่พี่นิตาไม่เคยดูซีรีส์พี่สิงโตเลยแสดงว่าแฟนพันทาง ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ ต้องทำตัวเป็นแฟนพันธุ์แท้ซะหน่อย จริง ๆ นะ คือพี่สิงโต ถ้าพี่สิงโตดูอยู่นะแบบพี่นิตาน่ะ พี่นิตาน่ะ ก็ไม่ได้อะไรกับพี่สิงโตนะ เวลามาเล่นมาไลฟ์นะพี่นิตาก็ไม่ได้อยากออกตัวอะไรขนาดนั้นแต่น้องมาแซวมาแซวกันหนักมากแล้วแบบว่า หนักสุดคือวันที่พี่นิตา บอกให้ทุกคนเชียร์น้องบิงกินให้เป็นศิลปินยอดนิยมนั่นแหละ แล้วก็แบบว่าไม่ได้นะ แบบสมุนเจ้าป่านะเนี่ย จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อ่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบว่า นั้นมันก็มาตลอด มันก็มาตลอดไม่ขาดเลยก็เลยโอเค แต่บางอย่างอ่ะ พี่นิตาไม่ใช่คนขี้ตั๋วแต่พี่นิตาก็ต้องเล่าเป็นนิทานแบบว่า หนึ่งไม่อยากจะเกาะพี่สิงโตดัง แต่ว่าหลาย ๆ อย่าง มันได้มีบุญสัมพันธ์ได้เกื้อหนุนกันมาอย่างนี้แล้วแบบไปร้อง พี่นิตาร้อง Love Message ก็ติดเพลงแนะนำ JOOX อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเขานะคะ ทุกคน อย่าหาว่าพี่นิตา อัน พี่นิตาอยากดัง แล้วพี่นิตาติดติดพี่สิงโตอย่างนั้นอย่างนี้ คือพี่นิตามีขอโทษนะคะ พี่นิตามีทรัพย์สมบัติมีเงินเดือน เยอะๆอยู่แล้วนะ พอสมควรที่จะเลี้ยงตัวคนเดียวได้อยู่แล้ว ส่วนที่พี่มาทำเนี่ยเพื่อความสนุกสนาน แต่ว่า พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ทำไมถึงมาต้องมาอะไรกับศิลปินคนนี้ทั้งพี่ก็เป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดามากๆ ดินมากๆเลย เขาเป็นเพนเพชรเป็นดาวจรัสฟ้าแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มีบุญสัมพันธ์ มีคนเข้าไลฟ์มาก็มาถามแหละ อย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยโอเคก็ ก็เรียนรู้ศึกษากันไปเนาะ เนาะพี่สิงโตเนาะ แต่อย่าว่าพี่นิตาเอาพี่สิงโตมาแบบ อยากดังเพราะสิงโตไม่นะทำให้ด้วยใจนะอย่าก็ไม่ได้ออกตัวแรง ไม่ได้ออกตัวแรงมากจนให้รักปรากฏตัวที่กล้าทำปกให้เขาเนี่ย อืม เพราะแบบ เออ ก็คือเขาอะแบบดูเหมือนเป็นผู้ชายเรียบร้อยขายมุมเรียบร้อยมาตลอด สาวสาวสายวายชอบอะไรอย่างงี้ แต่เขามีมุมที่เซ็กซี่อยู่แล้วแบบเออเซอร์ไพรส์เรามากเลย มุมนี้เขาหล่อมาก ก็เลยทำให้เขา จากใจพี่นิตานี่แหละ